สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง Copy Trade คืออะไรนะครับ Copy Trade เนี่ยคือการคัดลอกเทรดจากเทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์นะครับ โดยหากเทรดเดอร์ที่เราทำการคัดลอกการเทรดสร้างกำไร เราก็จะกำไรตามไปด้วยนะครับ ก็ขั้นตอนการ Copy Trade เนี่ยง่ายมากทำได้เพียง 3 ขั้นตอนนะครับ ก็ 1 เลือกกลยุทธ์นะครับ คนที่จะ Copy นั่นเองนะครับ แล้วก็ 2 ใส่เงินลงทุน แล้วก็ 3 เริ่มสร้างรายได้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนั่นเองนะครับ คนที่เราก็จะมีคำถามที่ว่า เฮ้ย แล้วคนที่คัดลอกให้คัดลอกการเทรดเนี่ยได้อะไรนะครับ เขาจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากคนที่มาคัดลอกจากการเทรดของเขา โดยสามารถกำหนดว่าจะคิดเท่าไหร่นั่นเองนะครับ โดยสิ่งที่ต้องพิจารณาในการเลือกคนที่จะเทรดตามนะครับ ก็คือผลตอบแทนนะครับ คนนั้นเนี่ยทำกำไรได้มากหรือน้อยนะครับ ความเสี่ยงเนี่ยของเขาสูงหรือต่ำค่าธรรมเนียมเขาคิดค่าคอมมิชชั่นแพงไปหรือไม่ แล้วก็จำนวนนักลงทุนมีคนติดตามมากน้อยเพียงใดนะครับ แล้วก็ประวัติการเทรดเทรดมานานหรือยัง หรือว่าเพิ่งมาเทรดแล้วกำไรแบบฟลุกๆ อย่างเงี้ยก็ไม่เอานะครับ แล้วก็กลยุทธ์การเทรดเนี่ยเขาเล่นสั้นหรือเล่นยาวนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาในการเลือกบุคคลที่จะ Copy เขานะครับ ส่วนโบรกเกอร์ที่ให้บริการ Copy Trade นะครับ ก็หลักๆก็จะมี Exness นะครับ เป็น Social-trading นะครับ แล้วก็ Tickmill นะครับ Copy Trade ผ่าน Myfxbook นะครับ แล้วก็ IC Markets นะครับ ใช้ Myfxbook แล้วก็ Zulutrade นะครับ แต่ว่าผมขอพูดถึง Zulutrade นิดนึง Zulutrade เนี่ยก็คล้ายๆกับ MT4 MT5 เนี่ยแหละ แต่ว่าค่า spread ของ Zulutrade เนี่ยจะมากกว่า แนะนำให้ไปเลือกตัว Myfxbook หรือว่า Social-trading ของ Exness จะดีกว่านั่นเองนะครับ ก็นี่เป็นการพูดถึงการเรื่อง Copy Trade นะครับ ก็พยายามเลือกคนที่ติดตามที่ถ้าอยากจะ Copy จริงๆนะ ก็อยากให้พิจารณาคนที่จะ Copy ให้ดีนะครับ พิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยลองเงินน้อยๆก่อนนะครับ ค่อยจากแบบโอเคมั่นใจแล้วค่อยใส่เงินเต็มจำนวนเข้าไปนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนไม่มากก็น้อย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่าน สวัสดีครับ